อยู่ไชน่าทาวน์นะคะ
Cut
Cut, cut, please. Just like two small pieces.
โหระพา อันนี้คือกระเพรา
อันที่มัมมี่ถืออะคือกะเพราอันเนี้ยโหระพา
อะไร กำ สวัสดีค่ะ พบกับ Sopitchitchat นะคะ อยู่ในครัวแน่นอนเมนูเราต้องเป็นอาหาร ลูกสาวที่น่ารักที่อยู่อเมริกาอยากกินเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างโทรศัพท์มาถามคุณพ่อค่ะซึ่งคุณพ่อเป็นเชฟหลักเลยนะคะ คุณแม่เป็นแค่มือรองและมือช่วยเท่านั้นเอง แกงเผ็ดเป็ดย่างเนี้ยเป็นเมนูเด็ดของบ้านเราเลยนะคะ ที่จะบอกว่าโยนดาวให้5 ดาวไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาคอยดูนะคะว่าสูตรดั้งเดิมกับสูตรลูกเฟอร์รารี่ผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ
โอเค ตอนนี้ก็คืออยู่ไชน่าทาวน์นะคะ ในตู้เย็นก็มีวัตถุดิบอื่นๆเกือบครบแล้ว เหลือแค่เป็ดย่างกับกะทิ ก็เลยมาหาซื้อที่ไชน่าทาวน์ ช่วงนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากข้างนอกแล้วก็ได้นะ กฎหมายไม่ได้บังคับแล้ว แต่ว่าใส่เพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยสบายใจ เราก็ยังใส่ตลอดเวลาเวลาออกจากบ้าน เจอแล้ว กะทิชาวเกาะ ซื้อไปเผื่อสัก2กระป๋องละกันเผื่อมันไม่พอใช้ครึ่งโล แต่ว่าไม่ได้เช็คมาว่าครึ่งโลคือกี่มิลลิลิตรนะ ขอไปคิดเงินก่อน ร้านนี้เป็นร้านที่ตอนนั้นเดินผ่านแล้วเจอเป็ดก็เลยคิดว่าซื้อกลับไปกินดีกว่า คิดถึงเป็ดย่างแล้วปรากฏว่าอร่อยมากเลยค่ะ ก็เลยกลับมาอีก
哎，have 得
สวัสดีค่ะฮะ
，OK，13 dollar，OK，cut
13 yes sure
的。
Cut, cut, please. Just like two small pieces. ได้เป็ดมาเรียบร้อยค่ะ ภารกิจเรียบร้อยแล้ว ได้มาทั้งกะทิได้มาทั้งเป็ด ในตู้เย็นก็มีทั้งสับปะรดมีทั้งมะเขือเทศ แล้วก็มีเครื่องแกงที่เคยได้ฟรีมาจากเพื่อน ตอนนี้ก็จะมีครบทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะไปทำแกงเผ็ดเป็ดย่างแล้ว
โหระพาค่ะ งามไหมคะ นี่ค่ะโหระพา
ใช่นี่ไม่ใช่โหระพา กะเพราเนี่ยคล้ายๆใบพริก
ให้อีกนี่บอกให้ใส่โหระพาหรือใบกระเพรา
โหระพา
ไปข้ามฝั่งไปเก็บโหระพาเนี่ยนะเป็นความสับสน <laughs> ระหว่างโหระพาหรือกะเพราแกแล้วก็ยังลืมอีก
เดี๋ยว
มาค่ะ อันนี้สรุปแล้วคือโหระพา อันนี้คือกระเพรา
อันที่มัมมี่ถืออะคือกะเพราอันเนี้ยโหระพา
เอาเหรอ กำโอเค อันนี้คือ <laughs> กะเพรา เราจะมาเก็บโหระพานะคะ ขาดตัวนี้ค่ะ ลืมซื้อแต่ <laughs> เรามาเก็บในสวนเล็กๆ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราใส่ หัวกะทิก่อนใช่ไหมคะ
ไปก่อน
ฮะลืมเปิดไฟ ไฟไม่ร้อนทุกอย่างคือทำไม่ได้เลยค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ ใส่ตัวของหัวกะทินะคะ ไปส่วนหนึ่งเอาละเริ่มตามด้วยพริกแกงนะคะ คนที่ให้แตก นี่เขาเรียกแกงอะไรนะเลย
แกงแดงครับ
แกงแดง ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งจนเนื้อ ตัวแกง
กะทิมันแตกมัน
กะทิมันแตกมันโม้ตายแล้วสามีผิดพลาดนิดนึงค่ะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างของบ้านเรานะไม่ได้ให้ทำให้ง่ายๆนะคะ <laughs> ต้องขอร้องเชฟเพราะว่าถ้ามือรองทำ รสชาติไม่เหมือนเดิมค่ะ นั่นสิยิ่งตื่นเต้นเนี่ยตอนนี้ลูกสาวจะทำสิ จะตามแม่หรือจะตามพ่อ
ตอนนี้นะคะ เหมือนจะแตกมันแล้วแต่ว่า เครื่องแกงมันมีน้อยเกินไปหน่อยอะเราก็ใส่เท่าที่เรามีแล้วนี่ก็จะใส่สับปะรดเพิ่มเข้าไป ถ้าสมมติว่ารสมันไม่พอก็ใส่พริกป่นเอาละกันเนาะ สักกี่ชิ้นดีอะ10 ชิ้นเหรอ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเพิ่มเท่านี้ละกัน เสร็จแล้วก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแล้วจะเติมเป็ดย่างลงไปหลังจากนี้นะคะ
เริ่มที่จะต้องปรุงรส ของน้ำแกงเอาละเกลือ ผงเกลือเล็กน้อยจำไว้นะคะอย่าใส่เยอะเวลาเค็มและแก้ยากแต่ถ้าเวลาอ่อนแล้วเราเติมได้น้ำปลาค่ะ ถามว่าเอ๊ะทำไมใส่เกลือแล้วต้องใส่น้ำปลาคะอ๋อเพราะว่ามันมีความหอม
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บนี่คือซื้อมาตั้งนานเพิ่งแกะวันนี้เลยอะได้เลิกเปิดใช้แล้ว คิดว่าก้อนหนึ่งมันจะเยอะเกินไปไหม ใส่ ไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรารู้กันได้ไหม ใส่ไปเลยแล้วกัน
ทุกอย่างลงตัวค่ะกลมกล่อม เป็ดย่างค่ะนี่เป็ดย่าง ไปซื้อที่ร้านนะคะแล้วก็ให้เขาหั่นเลาะ กระดูกออกอันนี้ ได้ประมาณเกือบครึ่งหม้อนะคะถือว่าเราได้ทานทั้งวันทั้งครอบครัวเลย
รีบจุกๆกันไปเลย เผ็ดไม่พออ่ะเธอเครื่องแกงมันไม่พอ แล้วก็ใส่พริก โอเคจะเติมพริกและมาแล้วมาแล้วคือ ขนาดนี้เลยนะ เพื่อนเราไหวไหมต้องถามก่อนว่าเพื่อนไม่ใช่คนไทยจะกินไหวไหมหน้าตาสะสวยใช้ได้ ตะตางมาดูกันว่า รสเหมือนของที่บ้านไหม อืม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  อร่อยอร่อยอร่อยดีจัง หายคิดถึงบ้าน work มากเลยต้องขอบคุณสูตร ไม่ทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย
แล้วทานร้อนๆเนี่ย มัน เหมือนกับมีความเผ็ดเข้าไปในคอเราด้วย อร่อยนะคะ อยากจะชวนลองทำแกงเผ็ดเป็ดย่างดูกันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้โสภิตนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งและสะกิดคนข้างๆนะคะ มาดู Sopitchitchat จะได้มีกำลังใจให้โสภิตทำในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย ไปกินข้าวก่อนนะ